Hello Hello สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม ตอนนี้เราจะเอา พวงครามออสเตรเลียนะคะ เพื่อนๆ พวงครามออสเตรเลีย มาพบปะทักทายกับแม่นิสา ยามบ่ายค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ เพื่อนๆ แม่นิสาก็มากับคุณตาค่ะ วันนี้ได้ขาตั้งกล้องมาก็เลยสามารถที่จะ ถ่ายภาพให้ได้ให้เพื่อนๆได้ชม เหลืองชัชวาลนะคะ เพื่อนๆ เหลืองชัชวาลสวยงามมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้บานพีคสุดนะคะ แต่ว่าแม่นิสาไม่ได้ถ่ายลงคลิป วันนี้ก็ยังมีความสวยงามตะการตานะคะ ดูสิคะดอกเขากลีบเขาร่วงลงไปตามพื้นก็ทำให้ เอ่อ เหมือนกับ ดอกไม้ในนวนิยายใช่ไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ย้อยระยะ เอามาทำ เอามาทำอะไรนะคะทำ ทำพวงมาลัยใส่ผม <laughs> เอามาทำพวงมาลัยใส่ผมก็น่าจะ น่าจะสวยๆใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะดอกเหลืองชัชวาลใครอยากปลูกก็มานะคะ ที่ไร่นิสาชล มีกิ่งให้เพื่อนๆได้เอาไปปักชำกันค่ะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงาม ใครเห็นก็จะว้าวๆแบบว่า อ่า เป็นทำไมถึงสวยงามขนาดนี้นะคะ อันนี้ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือเล็บวิลานะคะ เพื่อนๆเล็บวิลาอันนี้นะคะ ปลูก ถ้าเราไปปลูกที่ อ่าบ้านที่เป็นต้องการให้มีต้นไม้ไอ้บังแสงนะคะแม่นิสาจะพาชม ดูนะคะ แม่นิสาจะพาชมดูว่า ตรง อ่านี่นะคะ ตรงมือเขานะคะเขาจะมีมือเกาะแล้วก็เป็นเป็น คล้ายๆกับเล็บใช่ไหมคะ นี่แหละเขาเรียกเรียกว่าเล็บวิลา เขาจะเกาะตามต้นไม้นะคะ ถ้าเราเอาไปปลูกตามตึกนะคะ ก็จะเกาะขึ้นข้างตึกแบบนี้แหละค่ะ เขานิยมเอาไปปลูกเพื่อที่จะ ให้เขาเกาะตามตึกตามกำแพงอ่าลดความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะเขาชอบ อ่าไต่ปีนไปตามต้นไม้เลื้อยเกาะไปแล้วก็ แตกเกิดรากเกิดยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะแม่นิสาก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมให้ว้าวๆกันเลยนะคะ สวยงามตระการตามากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มารับชม เหลืองชัชวาลหรือเล็บวิลากันค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เลิฟๆทุกคนค่ะ